สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว จุดประทัดทั้งเดือนพฤศจิกายน สี่ราศีนี้วาสนาปังตลอดเดือน คลิปนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคนทั้งสี่ราศีที่อยู่ในคลิปนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าเดือนพฤศจิกายนนี้ต้อนรับข่าวดีกันเลยทีเดียวค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้นะคะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับคนสี่ราศีมีแต่ข่าวดีจัดหนักจัดเต็มในเดือนพฤศจิกายนนี้เลยนะคะ เอาละค่ะไม่รอช้าเรามาเริ่มกันเลยที่ราศีแรกคือท่านที่เกิดในราศีธนู หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบสี่ มกราคมค่ะ ชาวธนูช่วงนี้ผู้ใหญ่จะให้โอกาส support ช่วยเหลือเป็นอย่างดีในเรื่องงานจึงไม่มีอะไรน่าห่วงค่ะ แต่ต้องระวังคำพูดคำจา คำมั่นสัญญาที่อาจจะเป็นปัญหาได้ง่ายด้วยนะคะ การเจรจาต่อรองต้องให้กำลังมากกว่าปกติถึงจะได้ และชาวธนูจะต้องเตรียมตัวให้ดีๆด้วยค่ะ ถัดมาราศีที่สองคือท่านที่เกิดในราศีมังกร หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะ เรื่องเงินจะมีโอกาสได้เงินก้อนนะคะ มีดวงโชคลาภเด่น แล้วก็จะมีรายได้เพิ่มเสริมจากเดิม อยู่ๆก็มีไอเดียผุดขึ้นมา และอยากจะเริ่มทำอย่างจริงจัง บางคนจะมีโชคเป็นลูก ใครหวังเรื่องทายาทจะสมหวัง เรื่องงานยังไม่ค่อยเด่น ทำงานมาแต่ผลงานดันกลายเป็นของคนอื่นค่ะ ถัดมาราศีที่สามคือท่านที่เกิดในราศีกุมนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคมค่ะ ชาวกุมมีดวงโชคลาภอยู่นะคะ การหมุนเวียนเงินก็ดีขึ้น แต่ได้มาก็พยายามเก็บให้อยู่ค่ะ ช่วงนี้มีแนวคิดอยากซื้อทรัพย์สินใหม่ แต่บางครั้งอาจจะเป็นมือสองก็ได้ มีดวงเดินทางไกล ถ้าได้เดินทางก็จะมีโชคมารออยู่ คนผิวสองสีจะเอาโชคมาให้นะคะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีมีนค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคม ถึงวันที่ สิบสาม เมษายนนะคะ เรื่องการเงินของชาวมีนเริ่มมีความมั่นคงมากขึ้นค่ะ ช่วงนี้จะได้เจอคนมากหน้าหลายตา คนในสังคม คอนเนคชั่นต่างๆก็จะเป็นผลดีในอนาคต แต่ต้องเกิดจากความเชื่อใจก่อนนะคะ เรื่องความรักอาจจะมีระหองระแหงกันได้บ้าง แต่เดี๋ยวสักพักก็หายดี เข้าใจกันมากกว่าเดิมด้วยค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงคนสี่ราศีที่เรียกได้ว่าวาสนาดีปังตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายนนี้กันเลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ